เจริญรุ่งเรืองนะครับ
สำบายดี
ก็ช่วงนี้กระผมเองก็มีธุระ
ทุกผู้ทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกผู้ทุกคน
ในเวลา9 นาฬิกาต่อหลังจากนี้ก็จะได้
ที่รับเบิ่งรับชม
มอบไมค์ถวายไมค์ให้กับท่านพระครูอีกรูปหนึ่งนะครับเลขานุการ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 10เนาะอบรมนวกะ อบรมนวกะสำหรับพระใหม่
เจ้าคณะตำบลตะเคียนลมศักดิ์นะครับท่านได้
2-3 พรรษาลง
ทำพิธีในการประชาสัมพันธ์เพื่อที่
3 พรรษาลงมาเนาะ ให้
จะรอความพร้อม
อบรมนวกะ
แล้วก็ประธานในการเปิดงานในเวลา
ฟังคำบรรยายสั่งสอนของครูบาอาจารย์
เป็นพิธีเปิดโครงการอบรม
เพิ่นที่
ในเวลา 9:30 น.เป็นต้นไป
มี คำสอนมาบอกกับพระใหม่
ฉะนั้นลำดับต่อนี้ไปนะครับก็ขอ
มาบอกกับพระใหม่ปฏิบัติให้ถือตาม
กราบ อาราธนานิมนต์นะครับท่านหลวงพ่อพระครูศิริศักดิ์พระครูบริการศิริศักดิ์มุตตโร เลขานุการเจ้าคณะตำบลตะเคียนลมศักดิ์ท่านได้พบปะ พูดคุยกับท่านพระนวกาทุกรูปในวันนี้ครับขอกราบนิมนต์ครับ
ท่านครูบาอาจารย์ก็กำลังเริ่มกันเข้ามาเนาะ เริ่ม หลั่งไหลกันเข้ามา เพื่อมาอบรม คำฟังคำสั่งสอน ของครูบาอาจารย์ ให้เอาไปถือปฏิบัติสำหรับพระใหม่
หนึ่งสองสาม ขอถวายความเคารพหลวงพ่อพระราชปริยัติยาธรที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ และก็หลวงพ่อพระครูวรธรรม คณาภิรักษ์คณาราชรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษวัดวังยาง ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ขอสวัสดี พระนวกะ น้องเนรที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง เนื่องในกิจการงานของ พระสงฆ์เราซึ่งเป็นผู้ใหม่เรียกว่าพระนวกะ นะครับขณะนี้เวลา นะครับใกล้ที่จะถึงตามที่ได้กำหนดการไว้ ดังนั้นนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าน้องเนรลูกเนรนะครับนิมนต์ด้านหน้าก่อนนะครับ มีว่างอยู่ นิมนต์เข้ามาข้างในก่อนนะครับเพื่อที่จะ ได้ เรียกว่าสร้างความพร้อมให้เกิดขึ้น นะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับภาพเหล่านี้นะครับเราจะนำส่งไปถึงประเทศนอกเลยนะครับเพราะบางท่านบางรูปบางวัดนั้นท่านมีเฟซบุ๊ก มีเพื่อนชาวต่างประเทศต่างชาติ นะครับนั้นก็ภาพนี้ก็จะถูกส่งไป เพื่อเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาเราอีกครั้งหนึ่ง นะครับดังนั้นก็ เดี๋ยวชาตินี้จะยกช่อฟ้าดุๆหน่อยนะครับจะได้ตัวสูงๆนะครับจะได้มองเห็นกันนะครับ
ฟังโฆษกเพิ่นบรรยายก่อนสิถึงเวลา
ก็ยังไม่แก่นะครับ
อบรม
40 กว่าๆนะครับแต่ว่าสายตา
รอ
ใส่แล้วนะครับ
พระเณรเฮาครูบาอาจารย์
ใจ เป็นสองเลน
ผู้สิได้มา
นั่งใกล้นั่งไกล
ฟังการอบรม
นะครับอย่างไรก็ดีนะครับนิมนต์ครับพระคุณเจ้าเรานะครับที่กำลังเดินทางมานะครับ
อบรมนวกะ จัดเป็น ขึ้นทุกป
ขอต้อนรับทุกีรูปนะครับด้วยความ
ทุกปี
ยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับ
จัดขึ้นทุกปีทุกปี
บางท่านนั้นนะครับ
สำหรับพระนวกะ
เป็นผู้สูงวัยสูงอายุมีตั้งแต่60 ปีขึ้นไปก็มี นะครับท่านได้มาบวชและก็ทำหน้าที่เป็นพระนวกะพระใหม่ บางท่านนั้นก็ใหม่จริงๆนะครับกำลังเข้ามานะครับกำลังเข้ามา
เอ๊ะนี่
นะครับยังไม่รู้อะไรเลยนะครับ
ระดับนี้นะเกี่ยวต้องคุยหน่อย
สิ่งที่เราจะมาได้รู้ได้ทราบว่านั่นคือกิจกรรมงานอบรมอย่างนี้นะครับ
ระดับนี้ต้องคุยข้างมุก
เราไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถนะครับหลวงพ่อเราจัดการให้เสร็จเราแค่มารับเอาความรู้อย่างเดียว
บรรยากาศเนาะบรรยากาศพระเณร น้อยเฮาผู้บวชใหม่พระใหม่
นี่คืออานิสงส์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เณรน้อย กำลังเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามา
พระราชยาภรณ์ของเรานะครับที่ท่านได้ดำเนินการ
เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาเมื่อถึงเวลาก็สิได้อบรมกัน
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับการอบรมนั้นก็
รอเวลารอเวลา
หลายครั้งแล้วนะครับหลายครั้งแล้วผมได้อบรมตั้งแต่ยังมีห้อง VIP นะครับตรงนี้ยังเป็นอาคารเรียนอยู่นะครับเป็นห้อง
ครับผม
VIP นะครับสมัยนั้นเป็นสามเณรตัวน้อยเช่นกันนะครับ ก็อบรมมาโดยตลอดไม่เคยขาดนะครับถือว่าเป็นวิชาความรู้
รอแล้ว
ที่เราได้มาโดยไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนนะครับ นิมนต์เลยนะครับตอนนี้ก็ ถือว่ายังเข้าท่าแล้วนะครับเข้าท่าแล้ว นะครับยังอยู่อีกสัก นิดหนึ่งนะครับ โดยความพร้อมของหมู่คณะเรานี้นะครับก็จะ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่
เณรน้อยเฮาก็กำลังเริ่มหลั่งไหล
รุ่นต่อๆไปอีกนะครับ
กันเข้ามาแล้ว
อย่างบางท่านก็อบรมหลายครั้งแล้วนะครับเพราะว่ายังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่เพราะว่ายังไม่สึกนะครับ
เพื่อมาฟังการ อบรม ซึ่งมีเจ้าคณะ อำเภอและคณะ
ปีนี้เป็นปีที่4ที่5ท่านก็ยังมานะครับ
เจ้าคณะอำเภอขุขันธ์
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับในตำบลตะเคียนของเราของผมนะครับมีหลวงตาท่านบอกว่า
รองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองรูป และ หลวงพ่อที่ปรึกษา
อยู่ในวัดก็ไม่ได้ทำอะไร
เจ้าคณะจังหวัด
สู้มานั่งเอาความรู้ดีกว่านะครับ
อิทราราช กิติยาธรเนาะผู้เป็น
หลวงตาท่านอยู่
ที่ปรึกษา
ในตำบลตะเคียนนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับท่านก็มาตลอดทุกครั้งที่มีการอบรม
เจ้าคณะจังหวัด
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีถึงจะมีอายุตอนนั้นน่าจะ60 กว่าแล้วนะครับ วัยเกษียณแล้วท่านก็ยังมานะครับเป็นที่ว่าเป็นระดับ อดีตข้าราชการก็ได้นะครับที่ท่านเกษียณไปเวลาท่านบวชมาท่านก็ถือว่าท่านเป็นนวกะก็เข้ามา มาอบรมนะครับถือว่าหลวงพ่อของท่านนั้นนำมาท่านบอกว่าไม่ต้องเสียค่ารถหลวงพ่อนำมาเองก็เลยมานะครับขอต้อนรับทุกรูปนะครับที่กำลังเดินทางนะครับเข้ามานะครับมาที่เก้าอี้ก่อน นะครับเดี๋ยวภาคบ่ายภาคเที่ยงภาคบ่ายเดี๋ยวเรามาลงชื่อกัน นะครับลงชื่อกันนะครับชื่อใครดีชื่อไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับชื่อใหม่ที่เราได้บวชนะครับที่พระอุปัชฌาย์ตั้งให้ คงจำกันได้นะครับ นะคงจำกันได้นะครับ เวลาเราเกิดไปสวดปริวาสกรรมก็จะได้ไม่ผิดไม่หลงกันนะครับอันนี้ก็ ถือว่าการเราสู้กันฟังแล้วกันเนาะในเรื่องของชื่อฉายานิมนต์เลยครับมาเป็นแถวเป็นแนววัดไหนเนาะเหลืองทั้งหมดเลยนะครับ สีเหลืองทั้งหมดนะครับ พระบากาทุกรูปครับ
นี่ก็เป็น ท่านเลขา
ดอกไม้ที่เราเห็นตั้งในเจกันบนโต๊ะบูชานั้นก็คือเปรียบเหมือนกับพวกเรา
เลขาผู้ ถ้า รับลายเซ็น ท่านที่มาอบรม
ที่มีต่างหลากหลายหลากหลายสีหลากหลายผิวพรรณ นะครับมีสูงต่ำเตี้ย
นวกะ
ขาวดำนะครับมารวมกันดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเหมือนดอกไม้ที่อยู่ในกิจกัน นะครับผมว่าอย่างนั้นครับว่าตามเขานะครับ
ทางนี้เป็นเลขาเจ้าคณะ
ดังนั้นเรามาจากที่ต่างๆณเวลานี้
เลขาอำเภอเป็น
นับร้อย
เลขาอำเภอ
นะครับเป็นจำนวนนับร้อยรูปนะครับว่ามาอยู่ใน
แต่ละตำบล แต่ละตำบลก็มาประจำหน้าที่
ที่ตรงนี้ได้สวยสดงดงามอย่างนี้
สำหรับแต่ละตำบลแต่ละตำบล
งามครับ
ของอำเภอขุขันธ์
ที่เรามีความเป็นระเบียบเป็นหมู่เป็นคณะกัน นะครับเป็นหมู่เป็นคณะกัน เราไม่ต้องรอ เวลา ที่หนึ่งนะครับก็
รอแล้ว
เวลาการเปิดงานนั้นประมาณ9 นาฬิกา นะครับวันนี้9 นาฬิกานี้ก็บอกว่ามี
น่ารักแวดลู
มาให้ความรู้กับพวกเรา
น่าจับลู
ทราบว่าท่าน
เนี่ยมีสคัลเจ้า
เวลาในบ้าง นั้นก็ไม่ เราจะ
กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะท่านครูบาอาจารย์ พระเณรน้อยพระเณรน้อยกำลังหลั่งไหลกันเข้ามา เพื่ออบรม หาความรู้ ซึ่งมีวิทยากร ทางฝ่ายโยมฝ่ายฆราวาส สิมาให้ความรู้ กับพระเณรเฮาผู้ที่บวชใหม่
คงจะ ได้เวลาแล้ว
ตั้งแต่3 พรรษาลงมาเนาะ3 พรรษาลงมา
คงจะได้เวลา
ถึงพรรษาแรก
ที่คนมาที่นี่เลยนะครับเพื่อจะ
พรรษาแรก
ดำเนินการ ต่อไปนะครับผมก็จะ ทำหน้าที่เรียก ว่าพระ
บรรยากาศครึกครื้นดีเนาะ
นะครับที่ท่าน
บรรยากาศครึกครื้นด
มีเมตีตานะครับจัดให้มีกิจกรรมอย่าง นะครับ เพื่อให้ความรู้
พระเณรเฮากำลังใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สิเต็มแล้ว ใกล้สิเต็มเก้าอี้แล้ว ยังบ่หลาย ยังบ่หลาย ใกล้แล้ว ก็จะได้เวลา ก็จะได้เวลาอบรมกันแล้ว
เป็นพระนี่นะครับ เรียนจนจบปริญญา โอ้
แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อน ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สบายดี อยู่ดีมีแฮง
เณรนวกะ พระนวกะนี่แหละครับ 23 ปีนะครับ
อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชม สบายดี